เที่ยงคืนผีออก
ในปลายฤดูฝนมีกลุ่มนักเดินป่ากลุ่มหนึ่งได้ชวนกันออกเดินทางไปยังอุทยานแห่งชาติภูกระดึง อันมีชื่อเสียงในเรื่องความงดงามของธรรมชาติ และความท้าทายในการปีนเขา กลุ่มนี้ประกอบด้วยสมาชิกสี่คน ได้แก่ ต้น ซึ่งต้นนั้น เขาเป็นคนที่มีประสบการณ์เดินป่ามากที่สุดในทีม นิด เธอเป็นคนที่ชื่นชอบและรักการถ่ายภาพธรรมชาติ บาสหนุ่มที่มีความรู้เรื่องพืชพันธุ์เป็นพิเศษ และไก่ นักศึกษาชีววิทยาที่สนใจศึกษาชีวิตสัตว์ป่า แผนการเดินทางของพวกเขาคือ การเดินทางขึ้นไปยังยอดเขา และตั้งแคมป์ที่จุดชมวิวผาลมสัก ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวยงามและมีชื่อเสียง พวกเขาเริ่มต้นการเดินทางในเช้าตรู่ ทุกคนต่างตื่นเต้นและพร้อมสำหรับการผจญภัยในการเดินทางครั้งนี้ เมื่อถึงเส้นทางขึ้นเขา พวกเขาทั้งสี่ต่างก็สนุกสนานกับการสำรวจธรรมชาติรอบข้าง ต้นเขาเป็นผู้นำทางและกำหนดจุดพักระหว่างทาง ทุกอย่างดูเป็นไปได้ด้วยดี จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงบ่าย ขณะที่พวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่า อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลง ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้ม และมีฝนตกลงมา เนื่องจากฝนตกหนักและหมอกหนา เส้นทางเริ่มลื่นและมองไม่ชัด กลุ่มนักเดินป่าทั้งสี่คน จึงตัดสินใจหยุดพักใต้ต้นไม้ใหญ่ เพื่อหลบฝน และปรึกษากันเรื่องการเดินทางต่อ แต่แล้วเหตุการณ์แปลกๆก็เกิดขึ้น ในขณะที่ทุกคนกำลังเก็บสัมภาระและเตรียมตัวจะเดินทางกันต่อ ต้นได้ยินเสียงเรียกของนกหายากที่เขาเคยอ่านเจอในหนังสือ เขาตื่นเต้นและรีบวิ่งไปตามเสียงนั้น โดยไม่ได้บอกเพื่อนๆ และเมื่อเขาวิ่งลึกเข้าไปในป่าเพียงไม่กี่นาที ต้นก็ได้พบว่าตัวเองนั้นได้พลัดหลงทางมาไกลแล้ว เขาพยายามหาทางกลับไปที่จุดพัก แต่ก็ไม่พบเส้นทางกลับนั้นเลยทำให้ความตื่นตระหนกเริ่มเข้าครอบงำ ต้นรู้ว่าเขาต้องตั้งสติและหาทางกลับไปหากลุ่มเพื่อน แต่ป่าภูกระดึงในยามที่ฝนตกหนักและหมอกหนาทำให้การมองเห็นเป็นไปได้ยาก ต้นเริ่มเดินสำรวจอย่างละเอียด และพยายามหาสัญญาณทางที่คุ้นเคย แต่กลับไม่มีอะไรที่เขาจำได้เลย ในขณะที่ต้นนั้นกำลังพยายามที่จะหาทางกลับไปยังกลุ่มเพื่อนๆ พวกเขานั้นก็ได้เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ นิด บาส และไก่ พยายามเรียกหาต้น แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับ พวกเขาตัดสินใจแบ่งเป็นสองกลุ่มเพื่อค้นหา โดยนิดและบีจะอยู่ที่จุดพักเผื่อว่าต้นจะกลับมา ส่วนไก่จะออกไปค้นหาในบริเวณใกล้เคียง ไก่ใช้ความรู้ทางชีววิทยาของเขาในการสังเกตสิ่งของต่างๆ ที่ต้นอาจทิ้งไว้ เช่น รอยเท้า หรือร่องรอยการเดินทาง เขาพยายามตามรอยเท้าของต้น และแล้วในที่สุดก็พบเข้าร่องรอยบางอย่างที่บ่งบอกว่าต้นเดินไปทางไหน ในขณะที่ไก่ตามรอยเท้าของต้นไป เขาพบว่ารอยเท้านั้นนำไปสู่พื้นที่ลุ่มที่เต็มไปด้วยดินโคลนอันหนาแน่น เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ ไก่ตะโกนเรียกต้น ในที่สุดก็ได้ยินเสียงตอบกลับเบาๆจากทิศทางหนึ่ง ไก่รีบวิ่งไปตามเสียงนั้นทันที และพบว่าต้นที่กำลังนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ตัวเขาทั้งเปียกชุ่มและเหนื่อยล้า ต้น นายโอเคไหม ไก่ถามด้วยความเป็นห่วง ขอโทษทีไก่ กูหลงทาง กูได้ยินเสียงนก แล้วกูก็วิ่งตามไป โดยไม่ทันได้บอกพวกนาย ไม่เป็นไรต้น แต่ถ้าโอเคแล้ว กูว่าเรารีบกลับไปหานิดและบาสกันเถอะ พวกเขากำลังรอเราอยู่ ไก่ตอบพร้อมกับช่วยพยุงต้นลุกขึ้น เมื่อพวกเขากลับมาพบกับนิดและบาสทุกคนต่างโล่งใจ และดีใจที่พบกันอีกครั้ง ต้นขอโทษเพื่อนๆสำหรับความประมาทของเขา หลังจากที่ต้นและไก่ได้กลับมาพบกับนิดและบาสพวกเขาทั้งสี่คนต่างรู้สึกโล่งใจ และดีใจที่ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง พวกเขาตัดสินใจขึ้นไปหาจุดตั้งแคมป์ในจุดที่ปลอดภัย และพักผ่อนเพื่อเก็บแรงในวันต่อไป ขณะที่พระอาทิตย์ตกดิน พวกเขาก่อกองไฟและนั่งล้อมรอบกัน เพื่อทำอาหารและนั่งคุยกัน ในค่ำคืนนั้นเป็นคืนที่ปกคลุมด้วยหมอกหนา และแล้วความเงียบสงัดของป่าภูกระดึง ก็ได้เริ่มสร้างบรรยากาศที่น่าหวาดกลัวให้กับพวกเขา บาสได้เริ่มเล่าเรื่องสยองขวัญที่เขาเคยได้ยินมา เกี่ยวกับวิญญาณที่หลงในป่า และไม่เคยหาทางกลับออกมาได้ เคยได้ยินเรื่องวิญญาณหญิงสาวที่ตาย เพราะหลงทางในป่าไหมพวกมึง เขาว่ากันว่า เธอจะมาเรียกหาคนที่หลงทาง เพื่อพาไปสู่ความตายเหมือนเธอ บาสพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา พร้อมกับจ้องมองหน้าทุกคนอย่างช้าๆ สายลมที่พัดผ่านทำให้กองไฟสั่นไหว ทำให้บรรยากาศยิ่งชวนให้ขนลุก พอเถอะไอ้บาสอย่ามาเล่าเรื่องน่ากลัวตอนนี้เลย นิดพูดด้วยความรู้สึกหวาดกลัว แต่ในใจของเธอก็รู้สึกตื่นเต้น ในขณะที่พวกเขากำลังนั่งเล่นสนทนากัน ทันใดนั้นก็มีเสียงฝีเท้าดังก้องมาจากป่าทึบ ทุกคนหยุดพูดและมองหน้ากันด้วยความตื่นตระหนก เสียงฝีเท้านั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และดูเหมือนจะวงเวียนอยู่รอบๆแคมป์ของพวกเขา ได้ยินไหม นั่นเสียงอะไรวะ ต้นถามพร้อมกับยืนขึ้น และหยิบไฟฉายขึ้นมา อาจจะเป็นสัตว์ป่าก็ได้ แต่เราควรตรวจสอบเพื่อความปลอดภัย ไก่ตอบ ต้นและบ้าตัดสินใจหยิบไฟฉาย และเดินออกไปสำรวจรอบๆแคมป์ นิดและไก่นั่งอยู่ที่แคมป์อย่างกังวล ขณะที่ต้นและบาสเดินลึกเข้าไปในป่า เสียงฝีเท้านั้นก็หยุดลง พวกเขาเริ่มรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างนั้น เริ่มที่จะไม่ปกติ จู่ๆไฟฉายของพวกเขาทั้งคู่ก็ดับลง พวกเขาพยายามเปิดไฟฉายใหม่ แต่ก็ไม่สำเร็จ ทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆมาจากด้านหลัง กลับมา กลับมา ทั้งสองคนหันไปมองพร้อมกันอย่างมิได้นัดหมาย แต่ก็ไม่เห็นอะไรเลย นอกจากความมืด บาสพยายามปลอบใจตัวเอง อาจจะเป็นแค่เสียงลมก็ได้ พวกเรากลับไปที่แคมป์กันเถอะ เมื่อพวกเขากลับมาที่แคมป์ นิดและไก่ได้เล่าให้ต้นและบาสว่า พวกเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบแบบนั้นเหมือนกัน ทุกคนเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ไม่ปกติในป่าแห่งนี้ซะแล้ว พวกเขาตัดสินใจเพิ่มฟืนในกองไฟ และนั่งล้อมรอบกันใกล้ๆ เพื่อความอบอุ่นและความปลอดภัย ขณะที่เวลาผ่านไป เสียงกระซิบนั้นได้เริ่มกลับมาดังขึ้นอีกครั้ง และดูเหมือนจะมาจากทุกทิศทาง ต้นเริ่มรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไม่สามารถอธิบายได้ ราวกับว่าหลงอยู่ในป่าหน้าหนาวแถบขั้วโลกเหนือ เราควรทำอย่างไรดี นิดถามด้วยความกังวล เราอาจจะต้องท่องคาถา หรือทำพิธีอะไรสักอย่าง เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย บาสพูดด้วยความหวัง ทันใดนั้นเองมีเงาร่างหนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้นในความมืด มันเป็นเงาของหญิงสาวที่ดูเหมือนขาจะลอยอยู่ เธอสวมชุดสีขาว และใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าหมอง ทุกคนต่างตกตะลึงกับภาพอันน่าสยดสยองตรงหน้า และไม่สามารถขยับตัวได้ ราวกับถูกเชือกมัดรวมกันอยู่ตรงนั้น ช่วยข้าด้วย ข้าหลงทาง ข้าหาทางออกไม่ได้ ผีหญิงสาวชุดขาวพูดด้วยเสียงโศกเศร้า ต้นรู้สึกได้ถึงความสงสาร และตัดสินใจถามออกไปว่า เจ้าต้องการความช่วยเหลืออะไร ผีสาวตอบ พาข้าไปหาทางออก ข้าติดอยู่ที่นี่มานานแล้ว ไก่รู้สึกถึงความผิดปกติ และตัดสินใจสวดมนต์ เพื่อขับไล่วิญญาณนั้นทันที เดชบุญที่ต้นยังพอมีวิชาติดไม้ติดมือมาด้วย และผีหญิงสาวก็ได้เริ่มร้องไห้ และทันใดนั้น เสียงของเธอเริ่มกลายเป็นเสียงกรีดร้องที่น่ากลัว ทุกคนพยายามปิดหูและสวดมนต์ต่อไป ในที่สุด วิญญาณหญิงสาวก็ได้ค่อยๆจางหายไป พร้อมกับเสียงกรีดร้องนั้น ความเงียบได้กลับมาครอบคลุมป่าอีกครั้ง ทุกคนต่างหายใจอย่างโล่งอกและรู้สึกได้ถึงความปลอดภัยอีกครั้ง ในคืนนั้นพวกเขาทั้งสี่คนได้ตัดสินใจไปนอนรวมกันอยู่ในเต็นท์อันเดียวกัน เช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาตัดสินใจเก็บของ และเดินทางกลับไปยังเส้นทางหลัก ทุกคนรู้สึกว่าการเดินป่าในครั้งนี้ไม่เพียงแค่เป็นบทเรียนเกี่ยวกับการเดินป่า แต่ยังเป็นประสบการณ์ที่ทำให้พวกเขาตระหนักถึงความลึกลับ และความเคารพในธรรมชาติของป่า เรื่องราวของพวกเขาจึงกลายเป็นตำนานที่ถูกบอกเล่าต่อๆกันมา และตักเตือนใจให้กับนักเดินป่าที่มาเยือนภูกระดึง ให้ระวังและเคารพธรรมชาติ พร้อมทั้งปฏิบัติตามกฎระเบียบ และคำแนะนำอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง และเพื่อนร่วมทาง